มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะ อลังการอีกแล้ว กินหอยได้แรงอกแรงอกเลยนะ หอยนางรมนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เย็นมากเลยนะ รู้สึกถึงความเฟรชนะคะ สด อวบอั่นเต่งตึง เริ่ม อืม
<laughs> อ่า
อุ้ยหอยนางรมแบบใหญ่มากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือตัวละหนึ่งร้อยบาท นี่ ดูว่ามันใหญ่มากเลยอะ ดูดิ
มากินกันเถิดครับ
มาเลยทุกคน โมจะเอาตรงนี้ออกก่อน เพราะว่ามันเป็นเส้นเอ็นมันเนาะ
อืม
ต้องเอาออกด้วย เพราะว่าเวลาเราใส่เครื่องอะ เครื่องเราก็จะหล่นไปหมด ถ้าเราไม่เอาออก เออ นี่กินกินคากาบมันแบบนี้เลย กระเทียมให้หน่อยค่ะ
สำหรับใครที่ไม่เคยกินก็คือ อร่อยมาก
อืม และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีเครื่องเคียงแบบไทยๆเราแบบนี้เนาะ
ใช่เครื่องเคียงแบบไทยนี่คือถูกปาก
คนไทย
ใช่ถูกปากเราที่สุดละ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือที่ขาดไม่ได้จริงๆนะ อะไร
ก็คือ คนกินด้วยกัน
อืม น้ำพริกเผานะคะ ต้องมีนะ มา อืม หอยสะอาดมาก
อืม ร้อยจังหู้
อืม แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ เคี้ยวตามนะ ผักกระถิน
แล้วก็จะหวาน
เหมือนมีสารเร่งความหวานนะกระถินอะเข้ากันสุดๆนะ อร่อยมาก ใหญ่มาก จัมโบ้ เอานี้ออก ดูดิ ใหญ่กว่าช้อนอีกอะ
ช่วงนี้ก็คือช่วงของน้องๆเปิดเทอมกันด้วยใช่ไหม
ใช่ เปิดเทอมแบบ แต่บางคนก็เลื่อนนะ บางคนก็เปิดแล้ว
เขาบ่นกันว่าเรียนออนไลน์อ่ะการบ้านเยอะ
อ่า
นิวมีทริคด้วยนะถ้าเกิดการบ้านเยอะอ่ะถ้าเราทำทุกวันอ่ะ เราก็จะเหนื่อยทุกวันแต่ถ้าเราดองแล้วมาทำแค่วันเดียวอ่ะเราจะเหนื่อยแค่วันเดียว
โห หนักเลยนะ
<laughs> เราเล่นอันนี้นี่คือนิสัยไม่ดีนะแต่ก็แล้วแต่นะ ตอนเรียนเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะ
กระเทียมค่ะ
เธอเคยดองงานไหม
โอ้ยประจำ
เออ
เพราะด้วยความขี้เกียจ
ดองแล้วก็ทำทีเดียว
อืม
เอาจริงมันก็ไม่ดีหรอก
อร่อยมาก อืม
วันนี้เขามาแชร์ประสบการณ์เรื่องเรียนดีกว่าดีไหม
ได้ให้น้อง
มาบอกว่า อย่าเอาเยี่ยงอย่าง
ๆทำไมอ่ะ
<laughs> ก็คือเอาเอาแค่ตอนช่วงเข้ามหาลัยแล้วกันนะทุกคน ก็คือที่บ้านนิวอ่ะ ก็จะมีความเชื่อหรือค่านิยมก็น่าจะเหมือนหลายๆบ้านแหละที่แบบว่าอยากให้ลูกอ่ะเรียนจบปริญญาตรี ใช่ไหม
อ่า จะได้แบบมีงานที่ดีทำมีแบบเป็นหน้าเป็นตาจบเป็นปริญญา
อืม ใช่
ใช่ไหมล่ะแล้วไงต่อ
ทีนี้นิวก็เลย ไปเลือกเรียนนิวก็เลยไปเรียนมหาลัยที่มกรุงเทพแต่ทีเนี้ยข้อที่ไม่ดีเลยก็คือนิวอ่ะไม่รู้ว่านิวจะเรียนอะไรอ่ะ นิวก็แค่อยากเรียนให้มันแบบ จบจบอ่ะ
อืม
จบปตรีอ่ะ นิวก็เลยแบบไปเลือกคณะนิเทศ แต่ทีเนี้ยด้วยความไม่รู้อ่ะ แบบโหตอนไปสมัครอ่ะ เขาจะมีให้กรอกว่าเรียนคณะอะไรใช่ไหมแล้วพอมาถึงช่องกรอกว่าเราเขียนว่าคณะนิเทศแล้วเขาจะให้กรอกว่าสาขาอะไรอ่ะนิวแบงค์มากเลยอ่ะคือแบบต้องเลือกสาขาด้วยเหรอ <laughs> ด้วยความแบบไม่รู้อะแค่อยากเรียนให้มันแบบได้ จบปตรีเฉยๆอ่ะ
แยกออกอีก
เออมันก็มีแบบการแสดงโฆษณา บอร์ดภาพยนตร์อะไรประมาณเนี้ยนิวก็เลยเลือกแบบอะไรที่นิวรู้จักก็คือภาพยนตร์นั่นแหละคือตัวอย่างที่ไม่ดีนะในเรื่องของการแบบว่า ไม่รู้ว่าตัวเองแบบ อยากเรียนอะไรแล้วไปเรียนอ่ะ
ก็คือต้องรู้ก่อนว่าเราอะต้องเรียนอะไร ถูกไหม
อืม
แต่ ก็มีความเห็น
ว่า
แล้วถ้าสมมติว่าเราเลือก เราเลือกที่ว่าเราจะเรียนอะไรเรารู้แล้วแหละ
อ๋อเรื่องอะไรไม่ชอบ
แต่พอเราจบมาเราไม่ได้ทำงานอย่างที่อย่างที่เราเรียนมา
อืมมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะดู ดูไอ้นี่ดิเรียนอาหารยังเป็นนายกได้เลย
คืออะไร
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
อันนี้มุกเฉยๆก็ก็ไม่มุกก็เรื่องเรื่องจริงอะ
ก็ใช่นะ อย่างโมอ่ะโมยังจบมาแล้วก็แบบไม่ได้ทำอย่างอย่างที่เราเรียนจบมาอย่างเงี้ยอืมหรือว่าทุกวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้เป็นพนักงานประจำคือโคตรจะไม่ตรงเลยอะ
มันก็เขามองว่ามันก็ไม่แปลกนะคือแบบความฝันหรือ สิ่งที่เราอยากทำเมื่อโตขึ้นมันก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อ่ะ มันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรอ่ะสิ่งที่สำคัญก็คือ
อืม
อยู่รอดได้เนาะใช่ไหม
อยู่รอดได้แล้วก็
อยู่รอดได้แบบไม่ได้ไปขอยืมตังค์ใครอะไรเงี้ย
อืม
ก็เปลี่ยนแปลงไปอะแต่ว่าแต่ตอนนิวเรียน ภาพยนตร์นะก็เรียนหนักแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า ฉันไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบเออพอมีความชอบอยู่
อืม
ก็เรียนเรียนไป อวดผลงานได้ไหม
ได้สิ
เอ้ยเอ้ยมองแล้ว
ก็เขาฟังไง
นิวมีผลงานที่แบบว่าหลักล้านวิวด้วยนะ
อะไรเหรอ
เป็นหนังที่ทำกับเพื่อนตอนสมัยเรียนน่าจะประมาณปีสองปีสามเนี่ยลืมละ ชื่อเรื่องว่า
อืม
ตามล่าอีน่าหนอน
ทำไมถึงใช้ชื่อคำว่านี้
ไม่ใช่
เอา มุกเหรอ
ชื่อเรื่องว่าเกรียนไทยไฟซอมบี้
อืม
ก็นั่นแหละอันนั้นนิวทำในส่วนของแบบว่า ตัดต่อ ซี จี ซาวอะไรที่มันถ่าย ถ่ายเสร็จแล้วน่ะนิวทำข้างหลังหมดเลย
อืม ก็คือ
แต่เขาว่าเป็นคนลื่นไหลอ่ะคือแบบต่อให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาแบบไม่ได้ตั้งความหวังอ่ะเขาก็แบบลื่นไหลตามสถานการณ์นะอย่างเช่นที่เขามาเป็นคนแบบตัดต่อ เขาไม่ได้เลือกที่เขาเป็นคนตัดต่อนะเพราะว่าเพื่อนอ่ะมันก็อยากเป็นผู้กำกับมันก็อยากเป็นตากล้องเป็นนู่นเป็นนี่กันแล้วมันเหลือตำแหน่งว่าง <laughs> เขาก็เล่นเลือกตำแหน่งว่าง
อ้าวแล้วเธอไม่อยากเป็นผู้กำกับมั้งเหรอ
ก็อยากเป็นแต่ว่าการเป็นผู้กำกับมันต้องมีอะไรมานำเสนออะและณเวลานั้นเขาไม่ได้มีบทมีอะไรไปนำเสนอไงว่าแบบเออฉันอยากจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้อืมแต่ถ้าคิดออกก็
อืม
นั่นแหละ ได้เป็นผู้กำกับ
แต่ทุกวันนี้เธอก็ตรงสาขาที่เธอเรียน <laughs> เพราะเธอเป็นคนตัด ตัดต่อแต่อาจจะแบบไม่ได้ยากเท่ากับสมัยที่นิวเรียนที่นิวเคยทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
อืมเพราะว่าแบบมันก็แค่แบบอ่ะ สิ่งที่เราชอบแล้วก็นิวก็ตัดให้แค่นั้นเองทุกคน เออ
ตัดแบบ
ชุยๆอ่ะ
<laughs>
แต่ก็ก็ถือว่ามันง่ายสำหรับนิวไงเพราะว่านิวอะมันเจออะไรที่แบบมันยากกว่านี้ไงก็เลยมองว่ามัน มันง่ายที่สุดของนิวแล้วอะใช่ไหมตี
มันก็ไม่ง่ายหรอกมันก็ตัดตัดแบบเฉยๆอะมาตรฐานอะ
แต่น้องๆบางคนก็อาจจะอยากแบบอยากตัดต่อเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาชีพมันแบบหลายหลากหลายเยอะมากแล้วแบบพวกโซเชียลอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งในอาชีพนั้นไง
อืม
แล้วการตัดต่อมันก็จะสำคัญในนั้นด้วยอะไรเงี้ยบางทีน้องๆก็อยากแบบตัดต่อเองทำอะไรเงี้ยแต่ว่าใน YouTube ก็มีสอนนะทุกคนโมยังอยากตัดเป็นเลยแต่แบบใจนึงก็ไม่อยากตัดเพราะว่าเดี๋ยวโมได้ตัดเอง
<laughs> ตัดเป็นเมื่อไหร่ปุ๊บ ตัดเอง
ต้องโยนมาให้โมแน่นอนอย่างเงี้ย
อุ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม
เออแต่ว่าสำหรับสำหรับใครที่แบบเข้านิเทศอย่างเงี้ยสมมติแบบนิวยกตัวอย่างที่นิวเรียนภาพยนตร์มาเขาแค่สอนสมมติว่าตากล้องใช่ไหมเขาก็จะสอนวิธีใช้กล้องนู่นนี่นั่น
อืม
แต่เขาไม่ได้สอนให้เราแบบถ่ายสวยนะ คือถ้าคุณถ่ายสวยอ่ะก็ต้องไปศึกษาเพิ่มหามุมเอาเองเหมือนตัดต่ออย่างเงี้ยเขาไม่ได้สอนตัดต่อนะเขาจะสอนแค่เครื่องมือตัดต่อแค่นั้นนะแต่ถ้าคุณอยากใส่เอฟเฟกต์ ซี จี นู่นน่ะก็ต้องไปศึกษาเอาเอง
ษาเพิ่ม
เออ ส่วนมากมหาลัยมันจะได้ได้แต่สอนอะไรแบบพื้นฐานพื้นฐานอะแต่ถ้าเราแบบเอออยากเก่งอยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบพัฒนาตัวเองอะก็ทำนู่นทำนี่ประกวด
ประสบการณ์
คือไม่ได้หมายความว่าเรียนแล้วฉันจะ เก่งเลยอะมันต้องแบบขวนขวายเยอะอะ
แต่ที่เอามาพูดในคลิปเนี้ยเพราะว่าแบบมีน้องๆอ่ะเข้ามาปรึกษากันเยอะ ล่าสุดก็เหมือนมีน้องทักมาหาตีใช่ไหม
ใช
ว่าแบบอยากเรียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบ
่
ให้ให้ความเห็นไปเนาะ
แต่นิวคิดว่าการรู้ว่าตัวเองแบบ อยากเรียนอะไรอ่ะมันสำคัญมากเลยอะมันจะได้แบบเออตรงจุด
ตรงจุดไปเปราะหนึ่งในระหว่างการเรียนเนาะ เราจะได้แบบมีความสุขกับการเรียนไปด้วย
ใช่
ไม่ใช่แบบเรียนแล้วก็ยิ่งไม่อยากเรียนแล้วก็ยิ่งขี้เกียจแล้วก็ยิ่งไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากทำ
โอ้แต่ตอนพูดถึงตอนปีหนึ่งก็น่าเบื่อนะ คือเลือกเรียนหนังใช่ไหมแต่ตอนปีหนึ่งก็ไปเรียนอะไรไม่รู้อะเรียนแบบ
อ๋อ
พื้นฐานอะพื้นฐานไม่ใช่เกี่ยวกับหนังเลยแบบเรื่องเลขเรื่องอะไรแบบแต่แต่มันก็เป็นหลักสูตรเขาอะเราก็ต้องเรียน
แล้วตีอยากเรียนไหมหมายถึงว่า ก่อนที่จะแบบมีความคิดอยากจะเรียนไหมเรียนหนังสืออะอยากมีความคิดอยากจะจบปริญญาตรีไหมเพราะเธออะจบมาเธอก็ไม่เอาใบไง
ไม่ <laughs> ไม่
เข้าใจปะ
เออ ไม่เอาใบอะไรนะ
ไม่เอาไม่ไปวันรับปริญญา อืม เพราะว่านิวรู้อยู่แล้วว่าแบบถ้าได้ไปนิวก็ไม่รู้จะใช้เอาไปใช้อะไร
อืมตอนนี้นิสัยไม่ดีนะ
อาจจะเอาไปใช้สมัครงานแต่ว่านิวไม่ได้แบบ อยากจะไปทำงานบริษัทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเขารู้ว่าเขามันมีอาชีพสำรองอะ
อืม
ก็คือนิวเล่นดนตรีตั้งแต่แบบอายุน้อยๆอ่ะ
แต่ทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ไปเอาใบปริญญาแบบว่าจบแล้วไม่ใช่นะอันเนี้ยไม่ถูกต้องแต่ว่าแบบก็ต้องหาตัวเองให้เจอหรือแต่ว่าอันเนี้ยเอาประสบการณ์นิวมาเล่าให้ฟังว่าความคิดนิวอ่ะเป็นเป็นประมาณนี้
อืม แล้วถ้าแต่ส่วนมากอ่ะพวกคนที่แบบเรียนจบแล้วอ่ะหรือแบบคนทำงานไม่ตรงสายอ่ะพวกคนอายุเยอะๆอ่ะจะชอบ บอกว่าอุ้ยรู้งี้ตอนเรียนหน้ากลับไปเรียนนู่นกลับไปเรียนนี่เข้าใจไหม
ตลอดทุกคนแหละ
ใช่ ก็เลยแบบเออถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่แบบคิดเรื่องว่าฉันอยากจะเป็นอะไรแบบหาตัวเองเจออะเร็วอ่ะยิ่งดี
แต่มันก็ยากนะ ยากที่จะคิดว่าแบบเราจะเป็นอะไรอ่ะ
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นน่ะเราไม่รู้หรอก
อืม
สับสนไม่รู้จะเป็นอะไรอ่ะแต่อยากแบบอยากมีอิสระ
อ๋อ
จริงนะอิสระทางความคิดอิสระทางการทำงาน
อยากเป็นนกเหรอ
เนาะก็ประมาณนี้อ๋อเมื่อกี้ค้างไว้ที่ว่าทำไมเธอ
ทำไมอ่ะ
เธออยากเรียนหรือเปล่าอะไรอะ
อ๋อถ้าเลือกได้เขาก็ถ้าไม่มีพ่อแม่เขาเขาก็ไม่เรียนปริญญาตรีนะ
อ๋อ
เขาก็อาจจะเล่นดนตรีไปตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรก็หาความรู้เพิ่ม
เอาแล้วทำไมถึงถึงถึงจบอะ
ก็คือ
ทำไมเรียนจบ
มันก็ระหว่างเรียนมันก็มันก็ทำ challenge ตัวเองไงมันมันก็อยากท้าทายไงว่าเออฉันจะเรียนได้ไหมฉันจะทำหนังเหมือนคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ทำไปเรื่อยๆก็จบมา แต่สาขาที่ยากที่สุดของนิเทศคืออะไรรู้ป่ะการแสดง
เขาอยากเรียนมากเลยเพราะว่าเขาแสดงแข็งมากเพราะว่าเขาอ่ะไม่เคย
หูย
ไม่เคยคุกคีหรือว่าคือมันไม่ได้ตรงกับนิวเลยอ่ะเพราะว่านิวเรียนแบบเรียนสายเนี้ยแล้วโมก็แค่แบบปวชปวสสายอาชีพสายอาชีพอ่ะนึกออกปะ มันก็จะไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบภาพยนตร์มันมีแตกแขนงอะไรบ้างเงี้ยแต่ถ้าเลือกอ่ะให้เลือกอ่ะเขาอยากเรียนการแสดง
เขาเล่าให้ฟัง คนที่เรียนการแสดงอ่ะตอนนั้นที่เขาเล่าเล่ากันมานะเขาบอกว่าสมมุติว่ามีคนเรียนหนึ่งร้อยคนอ่ะ จะจบปีสี่จะเหลือแค่แบบ
เนาะ
น้อยมากอ่ะเพราะว่ามันแบบยากโอ้ถ้าเธอได้ดูเขาเรียกอะไรละครเวทีของมอกรุงเทพอ่ะ
โห ยาก
คือมอกรุงเทพมันจะมีละครเวทีที่นักศึกษาต้องทำโปรเจกต์สุดท้ายพวกการแสดงอะอะไรอย่างเงี้ยไปแสดงโหจะอึ้งมากเลยว่าเฮ้ยทำไมแสดงเก่งขนาดนี้แบบทั้งๆที่อายุแบบแค่ มหาลัยอะไรเงี้ย คือเขาเก่งกันมากเลยนะพวกพวกเรียนการแสดงอ่ะ
อืม จริงๆ ถ้าเรียนก็คือก็ต้องไปฝึกฝนอีกอะ
อืม
พยายามอีกอะเนาะ
ใช่
หรือว่าจะไปแบบเรียนข้างนอกอย่างเงี้ยอีกปะถ้าจะเก่งขนาดแบบระดับ ระดับเซียนอะ เนาะ
ไหนจะจำบทอีก
อยากจะเรียนมากเลยอะแต่ ไหนเธอลองเล่นละครแสดงนะคะ
ไม่เล่น
ลองดูว่าเขาจะแข่งไหม
<laughs>
โอเคค่ะไปแล้วค่ะทุกคนกับเมนูหอยนางรมยักษ์นะคะสิบตัวนะคะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะกินแบบพอดีอิ่มนะคะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะจ๊ะกับช่องมีนาวนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย มีนาว